เป็นไงบ้างครับตั้งใจเตรียมจัดงานนี้เพื่อแฟนคลับเลย
ใช่ครับผมก็ ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นการรวมตัวเป็น ไม่ใช่คอนเสิร์ตแต่เป็นแบบการรวมตัวสัมมนาครับผมพูดปบปะพูดคุยแบบสไตล์กันเอง
สับ เออแบบอบอุ่นหน่อย
ใช่ แบบอบอุ่นแต่แอร์เย็นมาก
เออแต่1,500คนใช่ไหมวันนี้ที่ผู้โชคดีที่เข้ามา
1,507ครับผม
1,507
1,507คน
มีอะไรเกี่ยวกับตัวเลขไหมฮะ หรือไม่เกี่ยว
ซื้อได้นะครับ
เฮ้ย เหรอมันเกี่ยวไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อแฟนๆก็คือเป็นฟรีด้วยถูกไหมสำหรับวันนี้เออ
ใช่ครับผม มาจอยกันครับผมเพราะว่า ปีนี้ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตก็มาจัดสัมมนาแทนนะครับ
อ่า เออปฏิบัติธรรม
คือเหมือนเป็นวันพิเศษในแบบ moment พิเศษของเรา
ใช่เพราะว่าปกติไม่ได้มีโอกาสได้จัดตรงวันเกิดด้วยครับครั้งนี้ก็จัดตรงวันเกิดของตัวเองด้วยก็มา
อืม อืม
อยู่ด้วยกันร่วม moment พิเศษด้วยกันเก็บเป็นความทรงจำ
เออ31ขวบใช่ไหมคะพี่
ให้ 3.1ขวบฮะ
เออเป็นไง31ปีของเรา
รู้สึกแตกต่างมากถ้า30กับ31รู้สึกแบบแตกต่างนะเพราะมันเริ่มนับเลขไปแล้วครับผมแต่สุดท้ายก็อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ
อืม เออ
แต่จริงรู้สึกว่าโตขึ้นหรือว่ายังไงไหมคะในอีกปีหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
ยังรู้สึกเด็กอยู่นะ <laughs> จริง
อืม
ยังมีความเด็กอยู่ครับผมแต่ก็รู้สึกว่า ก็ต้องมีอะไรที่แบบว่ามั่นคงในชีวิตแล้วในการเลี้ยงตัวเราเองหรือว่าครอบครัวให้มากขึ้นอะไรเงี้ย
เออเมื่อกี้เซอร์ไพรส์ไหมมาสคอต
ไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
<laughs> โป๊ะเหรอ
รู้อยู่แล้วอะค่ะ
รู้อยู่แล้วคุยกับหนูเมื่อวานว่า
เออ
หนูมาแน่นอนคิดว่าไงก็ต้องมาอยู่แล้วแต่จะมาช่วงไหนหนูก็สารภาพว่าจะมาช่วงไหนหนูก็จะบอก
อ่า อ่าฮะ
ใช่แต่ก็ไม่บอกครับผมก็เลยมาเซอร์ไพรส์ตอนแรกเห็นในทวิตเตอร์ว่ามีพริกหนุ่มคิดในใจท่าทางสังเกตนิ้วก้อยนิ้วก้อยก็กระเดิดเหมือนกันนะ
เออ เออ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจแล้วก็ ตอนทีมงานใส่มีทีมงานใส่แล้วทีมงานก็ทำนิ้วกระเดิดดูมันก็กระเดิดเหมือนกันเพราะว่าเสื้อผ้ามัน
เออ
costume มันแบบกระเดิดอะไรเงี้ยแต่คิดในใจว่า
อ่าฮะ เออ
นั้นต้องมาช่วงเซอร์ไพรส์วันเกิดแน่ก็เลยมาจริงแต่ไม่คิดว่าจะ
เออ
ใส่ชุดพริกหนุ่มมาใส่ชุดหมามา
ใส่ชุด เออ เออจริงๆคือเขาก็ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เราแต่ก็ปิดไม่อยู่เพราะ
ปิดไม่อยู่หรอกฮะ
จำอะไรเขาได้พี่ซีถึงเราทักแต่แรกหรือว่าเป็นนุนิวแน่นอน
ตอนแรกจำไม่ได้แต่ถ้าโผล่มาช่วงวันเกิดยังไงก็เป็นหนูแน่นอน
เออ
ถ้าเป็นคนอื่นก็ fail นะ <laughs> แล้วก็แอบสังเกตเปิดซิปข้างหลังอ้าวใส่เสื้อซูเปอร์ซันของเฮียนี่
เออ เห็นเขาไปดมกลิ่นด้วยเหรอคะ
ตอนแรกดม
เออ
ก็ได้กลิ่นน้ำหอมแต่ไม่ใช่น้ำหอมหนูจะน่าจะเป็นน้ำหอมที่เขาฉีดมา
อ๋อ เอออ่ะวันนี้เมื่อกี้แฟนๆเรามีร้องเพลงมีเล่นเกมมีอะไรอีกอันนี้คือ
ครับ
agenda ทุกอย่างเราคิดเองหรือยังไงพี่ซี
ก็จริงๆก็อยากให้ชิลๆครับผมแล้วก็อยากเล่าเรื่องในภาพที่เราอยากเล่าไม่รู้ว่าเล่ารู้เรื่องหรือเปล่าแต่ก็พูดไปตามความรู้สึก feel ๆไปครับผมแล้วก็มี
เออ
เล่นเกมแล้วก็ Post-it ที่แฟนคลับครับผมก็เอามาถามตอบกันครับผม
เอ
แล้วนอนก็คุยเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยเลย
ไปเรื่อยๆเอออ่ะแล้วเมื่อกี้นิวมีอะไรให้นอกจากเป็นเค้กไหมฮะที่ถือมาให้เรา
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยๆเป็นเค้กยังรออยู่ฮะ
ยังรออยู่
ยังไม่ได้เลยฮะ
หรอเขามีสัญญงสัญญา
แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรมิสซีนี้ก็บอกหนูไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆหรอก
เออ
เก็บตังค์ซื้อบ้านเพราะว่าหนูกำลังเก็บตังค์ซื้อบ้านอยู่
อยู่ด้วยกัน
ฮะอยู่กับพ่อแม่สิ
อ๋อ
เก็บบ้านอยู่ด้วยกันเหรอ
เออ
ยังต้องซื้ออีกหลังฮะ
อันนี้คือหมายความว่าเราไม่ต้องบอกน้องไว้แล้วว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้เราหรือยังไงหรือปกติน้องเขาจะ
บอกแล้วบอกแล้วแต่หนูน่าจะซื้อมาให้แหละครับหนูนะ
เออพี่ซีอยากได้อะไรหรือเปล่า
จะบอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆอยากได้บ้านอยากได้รถอยู่แล้วครับผม
พี่ซีอยากได้อะไรหรือเปล่า
มีแอบคิดไหมคะว่าจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะหนูก็คงคิดหนักเหมือนกันว่า จะซื้ออะไรให้เฮียนี่ก็แอบลุ้นเหมือนกันถ้าซื้อให้จะเป็นอะไร
เออ
หรือว่าไม่ซื้อวะพี่
เออ
เออ
มีกระซิบบอกน้องไหมเคยหลุดอะไรไปไหมว่าอยากได้อะไร
ไม่เลยคราวนี้ไม่เลยฮะคราวนี้ไม่ได้พูดอะไรเลยว่าอยากได้อะไร
เออแล้วปกติน้องเขาจะให้อะไรพี่ปี
เออ เอ้ยแล้วแต่หนูเลยครับผมแล้วแต่หนูเลยจริงๆถ้าอยากได้มันไม่ทันแล้วพูดตอนนี้ไม่ทันไม่น่าจะพูดหรอก
เออ เออ <laughs> น่าจะซื้อไปแล้วเนาะ
เออไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่รู้
แต่เขายังไม่ได้ให้เราใช่ไหม
ใช่
เออจริงๆเขาอวยพรเราคนแรกเลยไหมพี่ซี
อวยพร คนแรกผมอะคือเพื่อนสนิทผม
เออ
เออคิดในใจ มึงโทรมาสายแรกทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ต่อไปก็หนูครับหนูโทรมา
เออ แล้วเขาอวยพรอะไรคะอยากรู้ เขาบอกว่าอะไรเราบ้าง
หนูบอกว่าอย่างที่บอกบางทีแล้วหนูพูดไม่เก่งหนูพูดไม่เก่งก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรก็มาชวนคุยแต่ผมมาชวนคุยมากกว่า
อืม เออ
ชวนคุยมากกว่าแล้วก็บอกเออรักเฮียนะอะไรเงี้ยตามสไตล์หนู
เออ เออแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
แค่นี้ก็จริงๆจริงๆเห็นหนู happy ผมก็ happy แล้วครับผม
อืม โปรเจกต์พี่ซีข้างหน้าเมื่อกี้เดี๋ยวยังไม่ได้เดินดูใช่ไหม
ยัง ยังเลยครับผม
คร่าวๆเห็นเขาบอกว่าประมาณเกือบ4 ล้าน
อืมถึง
400 ล้านเลยอะ
กว่าซี ถ้า4 ล้านคือมากกว่าซีมีโชว์ฮะ
เออไม่แต่
ไม่ถึง
ถึงนะเขาบอก
ใครบอกฮะ
แหล่งข่าว
ไปนับมาแล้วค่ะ
น้อยไปไหม
ไม่น้อยไปหรอเฮ้ย
ไปนับมาแล้วนับยังไงฮะนับ50เหรอ
น้อยไปหรอ พี่ไปนั่งนับแล้วเมื่อกี้ฝ่ายบัญชีไปตรวจละ
อุ้ย อ๋อ
พี่เขาไปแอบหยิบมาแล้ว
อ๋อหยิบได้เลยครับ
อ่ะพูดแล้วนะ
เนี่ยจริงๆผมบอกทุกคนเงี้ยหยิบไปเลยฮะ
เออไม่ปกติคือแฟนคลับเขาจะจัดให้อย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
ในช่วงวันเกิดมีครับมีจัดให้อยู่แล้วครับผม
เออ เออแล้วปกติพี่
มีหลายบ้านมี inter fan ด้วย
เออพี่ซี manage ยังไงอะลูกเวลาแบบแฟนคลับเขาแบบทำโปรเจกต์ให้เราแบบใหญ่ๆแบบเนี้ย
ไม่เนตหมายถึง
แบบเงินเอาทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆกว่าจะแกะเสร็จทุกอย่างก็นานฮะแต่ก็ให้ทีมงานช่วยแกะแล้วก็ทางบ้านช่วยแกะครับผม
เออ
ใช่ถามว่า
เออ
manage ยังไงก็เก็บไว้เข้าธนาคาร
เออ
บ้างถ้ามีโอกาสก็เอาไปร่วมทำบุญครับผมใช่เพราะว่าของแฟนคลับก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็บอกแฟนคลับว่า
เออ อืม
ขอนะสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าอยากเอาไปบริจาคอย่างเงี้ยครับผมเราก็ขออนุญาตไปบริจาคได้ไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมก็มีการแบบแบ่งส่วนหนึ่งไปมอบที่อื่นด้วย
มีครับครั้งนี้ก็คิดอยากจะทำบุญแบบบริจาคเหมือนกันครับผม
เออปกติชอบทำบุญแนวไหนฮะพี่
โอ้ยจริงๆทุกแนวแต่จริงๆผมอยากไปที่ unseen ที่คนเข้าไม่ถึงอ่ะแล้วก็ไปแบบว่าบริจาคตรงนั้นมากกว่า
เออ เออ
เพราะมันมีอีกหลายที่แหละแต่เราต้องขับรถไปแบบดูอะไรเงี้ยไปถามอะไรเงี้ย
มันอยากไปที่ที่แบบว่าพวกการช่วยเหลือยังไม่ถึงอะไรเงี้ยหรอ
ฮะ
แล้วเราจะไปลงพื้นที่เองเงี้ยเหรอฮะ
เฮ้ยก็น่าสนใจนะจริงๆอยากไปมานานแล้วครับผมที่เคยบอกไป
เออ เออมีเล็งๆไว้บ้างหรือยัง
แต่ตอนนี้เหมือน ส่วนใหญ่อะแบบอย่างแฟนคลับคุยกับพี่ออฟอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออยินดีช่วยไหมก็ยินดีเพราะเขาเหมือน research เองเขาแฟนคลับเอาตัวเขาเองไป
เออ
research มาแล้วก็ช่วยบริจาคอะไรเงี้ยก็มี
เอออ่ะฝากบอกอะไรแฟนคลับไหมคะ31 ปี ทั้งโปรเจกต์ต่างๆที่เขาจัดให้เรา
31 ปี ครับผมก็จริงๆอยากไปเก็บทุกโปรเจกต์เลยครับผมซึ่งปีนี้เห็นแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นจอยดีนะครับผมทำบุญมีสะพานด้วยสร้างสะพานแล้วก็แกลเลอรี่ใหญ่มาก
เออ
แล้วก็ทำอะไรสิ่งที่แบบรู้สึกมันยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี
เออ
ก็ขอบคุณมากเกรงใจมากๆเหมือนกันครับผมยังไงก็ สิ่งที่เขาทำให้ก็คงเป็นความรักที่อยากจะมอบให้ครับผมก็ยินดีรับมากๆครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนทำโปรเจกต์ให้นะครับผมไม่ว่าโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่นะครับผมยังไงก็ รักผมแล้วอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยครับ
เออเมื่อกี้พี่ซีพูดถึงสะพานสะพานนี่คือสร้างใหม่อีกอันหนึ่งเหรอ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่เห็นนะเห็นเขาลงแต่เป็นต่างประเทศครับ ใช่ผมเห็นเออจริงเหรอ
อ๋อ เออ
แต่ไม่ได้อ่านดีฮะแต่ว่าเขาบอกว่าร่วมทำบุญสร้างสะพานเลย
อ๋อ แต่ว่าตั้งชื่อสะพานเป็นชื่อเราหรือยังไง
อืม เหมือนน่าจะเป็นป้ายบิลบอร์ดแล้วเป็นชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเขียนชื่อตัวเองก็เขินอยู่นะ
<laughs> เออก็ได้เห็นโปรเจกต์ผ่านๆมาแล้วว่าเขามี
เห็นหลายโปรเจกต์เลยครับผม
เออโอเค
แต่ไม่ได้มีเวลาได้ไป เลยติดตามดูทวิตเตอร์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday ครับ ฮะ
เวียดนามใช่ไหมพี่ซี
ใช่เวียดนามแล้วมันคือจริงๆเหรอฮะ
มีมันเคยมีแบบเขาซื้อแบบทำสะพานอะไรเงี้ย
แล้วผมเห็นอยู่ ครับผม
เอาข้างนอกข้างในต่างกัน
โอ้
เออ
ได้ต้องได้ไหมต้องได้ไหม สรุปตกหมดอีก เราสะดุดมันหนู
อ่ะซีคือกล้องนี้ค่ะหนึ่งสอง
ครับ
หนึ่งสองโอเคจ้า
ครับ ครับผม
ไม่ร้อนอ่ะ
พี่ซีถอยหลังให้นิดนึง
เอาหลังให้นิดนึงครับ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ครับ ไล่ไปฮะ ข้างบนครับ ครับผม ฮะ ก็นี้ครับ ขอบคุณครับ ครับผม ฮะ กล้องไหนฮะ ฮะ เฮ้ยน้องซีเหรอฮะ ครับผม นะครับ